อันนี้เป็นครีมกันแดดสำหรับทาที่หน้าเลยนะคะ
โหอันนี้ทาแล้วขาวจริงนะเนี่ย
เดี๋ยวเรามา ทาคอด้วย ทาคอทาตัวด้วยจะได้เท่ากันนะคะ
ถึงเราไม่ได้ไปออกแดดเนี่ยฝ้ายว่าก็ทาให้แบบผิวเราขาวผิวเราผ่องได้นะ แบบอยากโชว์ผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยฝ้ายว่ามัน ผิวเราผ่องขึ้นเลยนะเนี่ยดูดิทากลับไปทา ขึ้นมันผ่องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะฝ้ายก็จะมาใช้ครีมกันแดดของ BONABELLA ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะมี SPF 50 PA บวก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 เลย ต้องบอกว่าตัวนี้นะคะ นอกจากกันแดดดีแล้วเนี่ยทาแล้วผิวยังขาวด้วยค่ะ ขาวแบบไหนไปดูกัน
เนื้อครีมเป็นสีชมพูด้วยนะคะเนี่ยโหน่ารักมากๆเลยค่ะ
ครีมกันแดด BONABELLA ตัวนี้เป็นครีมกันแดดของเกาหลี เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว โดยเฉพาะคนที่ผิวแพ้ง่าย ยิ่งควรต้องใช้เลยค่ะ ครีมตัวนี้ใช้แล้วเบาสบายหน้ามากๆ แถมปรับสภาพผิวให้กระจ่างใส ชุ่มชื้นขึ้นด้วย ใช้แล้วไม่ผิดหวังแน่นอน ขวดเล็กกระทัดรัดด้วยค่ะ เหมาะแก่การพกพาสุดๆ
พอทาเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ หน้าขาวกว่าคออีกอะแบบโหอันนี้ทาแล้วขาวจริงนะเนี่ย เดี๋ยวเรามา ทาคอด้วย ทาคอทาตัวด้วยจะได้เท่ากันนะคะ ต้องบอกว่านี้แบบเขากันแดดดีมากเลยนะเพื่อนๆ เวลาแบบ ไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าแบบไปถ่ายรูปกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ยทาครีมกันแดดไปเลย นอกจากแบบทำให้ผิวขาวแล้วนะ ก็ยังแบบกันแดดไปด้วย
เนื้อครีมสีเขาน่ารักมากเลยแบบเป็นสีชมพูด้วย
อ่ะให้ดูระหว่างแขนกับตัวนะกับหน้าดูดิ คนละสีเลย ฝ้ายว่าฝ้ายก็ผิวออกแนวขาวๆแล้วนะ แต่พอทาปุ๊บอะมันผ่องกว่าหน้ามันสว่างกว่าด้วยดิ อันนี้แขนยังไม่ได้ทานะ เดี๋ยวเรามาลองทาแขนกันค่ะ นี่ดูดิ แขนขาวเท่ากับหน้าแล้วค่ะ อันนี้นะคะ ใครอยากแบบผิวสว่างผ่องก็เอาไปใช้ได้นะคะ คืออันนี้หลังจากใช้ครีมกันแดดเสร็จนะคะฝ้ายก็ยังไม่ได้ใช้รองพื้นอะไรเลยนะ ไม่ต้องใช้รองพื้นเลยอะรู้สึกว่ามันแบบขาวแบบปกปิดหมดแล้วอะเนี่ย เดี๋ยวเราลองมาแบบใช้แป้งฝุ่นทาเลยแล้วกันเนาะ
คือแบบใช้แป้งฝุ่นนะคะ แบบเบาๆได้เลยนะโห โหเนียนเลยอะ
ใครที่ผิวขาวทาแล้วมันจะผ่องขึ้นนะ ส่วนใครที่แบบผิวสองสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทาแล้วมันก็จะสว่างขึ้นด้วยนะ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูกันนะคะ